เช็คเรตติ้งละครคู่ใหม่ดาวิกา VS ไบร์ท วชิรวิชญ์ ตอนแรกได้ไป เรตติ้งยังคงสวนกระแสสำหรับตอนแรกของคืนนับดาว ผลงานละครคู่ของสองพระนาง ที่ต้องถือเป็นที่สุดแห่งยุคนี้อย่างใหม่ดาวิกา และไบร์ท วชิรวิชญ์ เพราะแม้กระแสตอนแรกที่ออกอากาศจะยึดหัวหาดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งพร้อมยอดทวิตถล่มทลาย แต่เรตติ้งที่ออกมากลับน่าใจหาย โดยทำไปได้เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เชื่อว่าจะกระเตื้องขึ้นมาได้เห็นจากการคอมเมนต์ของแฟนๆ ที่บอกว่าเนื้อเรื่องดูดี แถมเคมีพระนางก็สิบเต็มสิบ เอาเป็นว่าแฟนๆ คงต้องเอาใจช่วยรอลุ้นเรตติ้ง อี พี ล่าสุดค่ำคืนนี้ ว่าจะขยับขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า